สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นตัวพัดลมไร้สายของ Milwaukee นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น AF-0 นะครับเป็นตัวเปล่าไม่ได้มีแบตเตอรี่มาในชุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขนาดของแบตเตอรี่นะครับที่ใช้กับพัดลมรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น แบตเตอรี่ขนาด M18 นะครับก็คือ 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่แบตเตอรี่ให้ดูนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่นะครับใส่มาที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับดันเข้าไป ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะล็อกเข้าไปแล้วนะครับ สวิตช์นะครับก็จะเป็นแบบหมุนนะครับก็จะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 และเบอร์ 3 นะครับส่วนเบอร์ 0 ก็จะเป็นการปิดนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะครับก็จะเป็นเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 2 เบอร์ 3นี่นะครับประมาณนี้ ด้านหลังของพัดลมนะครับก็ จะมีประมาณนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใช้ในการยกตัวพัดลมนะครับที่ใช้หิ้วนะครับนี่นะครับจะเป็นช่องนะครับสามารถ หิ้วนะครับ ประมาณนี้ ที่มุมด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นจุกที่อุดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์กับไฟบ้านได้นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ แบบไฟ 18 โวลต์ DC นะครับนี่นะครับ ที่เห็นเป็นรูตรงนี้นะครับผม แต่ว่าในชุดนะครับไม่ได้แถมให้เราต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ เรามาดูมุมด้านข้างนะครับนี่นะครับด้านข้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ การปรับองศาของตัวพัดลมนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด9มุมนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปรับลงนะครับ1นะครับผม2นี่นะครับปรับลงแล้วก็สามารถปรับขึ้นได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้มุมเงยสูงสุดก็จะตั้งฉากกับพื้นนะครับนี่นะครับ ในส่วนของใบพัดนะครับก็จะมีขนาดของใบพัดอยู่ที่7นิ้วนะครับ นี่นะครับ7นิ้ว ส่วนกว้างทั้งหมดก็จะอยู่ที่9นิ้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ พัดลมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้ลมที่แรงเลยครับ เบอร์ 3 ที่แรงสูงสุดนะครับ ก็จะแรงอยู่ที่ 476 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าแรงโอเคเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ในสเปคที่มีบอกนะครับ ของ Milwaukee ก็จะบอกไว้ที่ 5 แอมป์เนี่ย ถ้าเบอร์ 3 ก็สามารถเปิดได้นานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ 1 นะครับ ก็จะเปิดได้นานถึง 17 ชั่วโมงนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบตเตอรี่ขนาดความจุที่ 8 แอมป์นะครับ ก็จะเปิดได้นานขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับ ก็พัดลมตัวนี้นะครับ ก็เหมาะในการที่เราใช้งานแบบ พกพานะครับ หรือไปในที่ที่ไม่มีไฟหรือบางจุดเนี่ย เราไม่สะดวกในการเสียบปลั๊กนะครับ ก็สามารถใช้พัดลมตัวนี้หิ้วไปวางจุดที่เราต้องการได้สะดวกนะครับ ผมก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงแล้วก็ มีน้ำหนักนะครับ ไม่ล้มง่ายนะครับ สามารถตั้งได้แบบมั่นคงนะครับ ส่วนพัดลมตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.9 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคา พัดลมรุ่นนี้นะครับที่ผมได้มาก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ สามารถไปตามซื้อกันได้หรือว่าถ้ามีช่วงที่มีโค้ดลดนะครับใน Shopee หรือ Lazada ก็สามารถที่จะซื้อที่ราคาที่ถูกกว่านี้ได้อีกนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจพัดลมรุ่นนี้นะครับของ Milwaukee ก็เดี๋ยวผมจะใส่เป็นลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับมี อยาก ทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ถามที่ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ให้นะครับผมก็ขอจบการรีวิว พัดลมนะครับ Milwaukee ตัว M18 รุ่นนี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องมือหรืออุปกรณ์ค่อยๆเอามารีวิวแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ